อย่าดึงฟ้าต่ำ ดึงฟ้าต่ำนี่มันทำให้เกิดความเสียหายหลายอย่าง ถ้าไปดึงก้อนเมฆให้ลงมาต่ำมาก เช่นลมดึง ก้อนเมฆลงมาต่ำเนี่ย เกิดพายุ ชื่อนั้นชื่อนั้นชื่อนั้นก็คือลมนั่นแหละ แล้วน้ำฝนก็จะตกมาก ทำให้ น้ำท่วมโลก ในแต่ละจุดแต่ละที่นั้น ทำให้ทุกข์ยากลำบากกัน ตายในกระแสน้ำกันไปก็เยอะ ในพระพุทธศาสนา คนที่ดึงพระพุทธศาสนาให้ต่ำ เพราะความโง่ของตนไม่เข้าใจ มองพระศาสนาเป็นสิ่งไร้สาระ ทั้งๆที่เป็นสิ่งที่มีสาระมากกว่าสิ่งใด อันนี้ก็เป็นเพราะความโง่เหมือนกันนะ ตัวเองโง่แล้วก็ยัง พาคนอื่นให้โง่อีก มันเป็นการสร้างเวรสร้างกรรมให้กับมวลมนุษยชาติ ให้แก่ชาวโลก โลกต้องอยู่กับสิ่งดีๆ แม้แต่ตัวเองทำดีให้เหมือนไม่ได้ ก็อย่า ไปดึงศาสนาให้ต่ำ เอามาปฏิบัติด้วยความเคารพยกย่องนับถือบูชา ศาสนาก็จะให้ผล ดี แก่ ผู้ปฏิบัติทุกคน แต่ผู้โง่แล้วไม่ปฏิบัติแล้วดึงศาสนาลงมาทำลายนะ ต่ำๆนั่น นั่นนั่นคือความอัปยศอดสู ของคนโง่ ลองศึกษาดูให้ดี และจะมี ความ เสียใจกับการที่ตัวเองทำ ไม่ดีนั้น คือดึงศาสนาต่ำ ดึงฟ้าต่ำ คนไทยเราก็ดึงฟ้าต่ำกันอยู่มาก แม้แต่ดึง สถาบันพระมหากษัตริย์ลงต่ำ อันนี้ก็เป็นความชั่วร้ายเลว ไม่รู้จักที่สูงที่ต่ำ เรียกว่าเป็นคน อกตัญญูไม่รู้ที่สูงที่ต่ำ และจะพบกับความเสื่อม ถึงวันนั้น จะขอร้องใครให้ช่วยก็ เขาช่วยไม่ได้ก็อย่าโทษกันนะ เพราะทำเอาเอง